สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำการสุ่มคนที่คอมเมนต์ที่ว่าจะแจกเสื้อนะครับ นี้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ คนที่คอมเมนต์ก็จะได้ลุ้นรับเสื้อ benelli หนึ่งตัวนะครับ ลำดับลำดับจะเป็นตามนี้นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เลขที่หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ มีมีเก้าเลขที่ พร้อมแล้วลุยครับ ผู้โชคดีคือหมายเลขที่หนึ่งนะครับ เลขที่หนึ่งคือ คุณกนกวรรณนะครับ จะได้รับเสื้อ benelli หนึ่งตัวนะครับ ฝาก ติดตามช่องด้วยนะครับ จะมีกิจกรรมแบบนี้ เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ